สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้มีการ์ดจอตัวจิ๋วมาให้ได้ชมกัน เป็นการ์ดจอจากทาง ASUS ในรุ่น GeForce RTX 2070 Dual Mini คำว่ามินินี่แหละก็คือการ์ดจิ๋วนะครับหน้าตาตัวการ์ดเป็นแบบนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดลึกๆกันเราไปพูดถึงสเปคกันก่อนดีกว่านะครับสเปคของเจ้าตัวการ์ดตัวนี้นะครับเป็นการ์ดจอที่ใช้ชิปกราฟิก NVIDIA GeForce RTX 2070 แล้วก็ VRAM นะครับหรือว่า RAM การ์ดจอเนี่ยให้มาทั้งหมด8 กิกการเชื่อมต่อด้านหลังนะครับเรามาเริ่มกันแล้วมี DVI มาให้ 1 พอร์ตนะครับมี HDMI มาให้ 1 พอร์ตแล้วก็มี Display Port มาให้อีก 1 พอร์ตส่วนด้านบนตัวนี้นะครับก็คือเป็นช่องระบายความร้อนของเขานั่นเองแล้วความยาวของตัวการ์ดนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นจุดขายของการ์ดตัวนี้เลยนะครับก็คือ 7.8 นิ้วนะครับมีความยาวแค่ 7.8 นิ้วดังนั้นใครที่บอกว่าจะเอาไปใส่เคสเล็กๆแบบนี้นะเคสพวก small form factor แบบนี้ก็สามารถใส่ได้สบายๆไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่าเนื่องด้วยตัวการ์ดมันสั้นนะครับมันก็สามารถใส่ได้โดยที่ว่าไม่ต้องไปกลัวติดไม่ต้องไปกลัวว่าชนนู่นชนนี่อะไรแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับที่ผมเอาพัดลมตัวนี้มาวางไว้นะครับเป็นซากพัดลมการ์ดจอรุ่นเก่าของทาง ASUS นะครับเพราะว่า ผมจะมาพูดถึงฟีเจอร์พัดลมของเขานั่นเองเจ้าพัดลมตัวใหม่นี้นะครับเขาเรียกว่า Axial Tech Fan Design ก็คือเป็นใบพัดลมแบบใหม่ที่พัฒนามาจาก Dual ตัวเก่านั่นเองคือพัดลม Dual ตัวเก่าเนี่ยมันก็จะเป็นพัดลมธรรมดานะใบพัดลมปกติที่เราคุ้นเคยนี่แหละนะครับแต่ในตัวใหม่นี้นะครับจะสังเกตเห็นว่ามันมีขอบด้านนอกมาด้วยนะเพราะว่าปกติพัดลมมันจะมีแค่แกนแล้วก็เป็นใบออกไปถูกต้องไหมตรงนี้มีขอบด้านนอกมาด้วยนะครับเจ้าขอบนี้มีประโยชน์ก็คือช่วยเพิ่มแรงกดอากาศนั่นเองก็ให้มันลมมันผ่าน heat sink ได้ดีขึ้นนะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือเพิ่มความแข็งแรงให้ใบพัดลมนั่นเองนะครับจากที่ใครเคยใช้การ์ดตัวเก่าก็จะรู้กันดีว่ามันเกิดเหตุการณ์ใบหักขึ้นนะครับแต่เจ้าตัวใหม่นี้ก็คือมีกรอบช่วยเพิ่มความแข็งแรงแล้วนั่นเองส่วนตัว heat sink ของตัวการ์ดนะครับจะเห็นว่าเป็น heat sink อยู่ด้านในพร้อม heat pipe 3เส้นตรงนี้ heat sink ชุดนี้นะครับใช้ระบายความร้อนทุกอย่างของตัวการ์ดนี้เลยไม่ว่าจะเป็น GPU เป็น RAM นะครับแล้วก็เป็นภาคจ่ายไฟของตัวการ์ดคือทุกชิ้นเนี่ยจะเชื่อมต่อเข้าที่ heat sink ตัวนี้นะครับเพื่อช่วยในการระบายความร้อนนั่นเองส่วนต่อมานะครับด้านท้ายการ์ดตรงนี้ก็จะเป็นขั้วต่อไฟนะครับเป็นขั้วต่อไฟแบบ8 pin 1 ชุดเสียบ8 pin ชุดเดียวจาก power supply นะครับไม่ต้องใช้สายไฟอะไรเยอะแยะให้ยุ่งยากนะครับเส้นเดียวจบเลยนะครับส่วนต่อมานะครับระหว่างการทำงานของตัวการ์ดนะครับก็ยังมีฟีเจอร์อีกนะครับก็คือฟีเจอร์ที่ว่าเป็น zero RPM เทคโนโลยีนั่นเองก็คือพัดลมมันไม่หมุนเมื่ออุณหภูมิไม่ถึง55องศานะครับเพราะว่า มันไม่ร้อนไงพัดลมมันก็เลยไม่หมุน ต่อมานะครับที่ตัวการ์ดก็ยังจะเห็นว่ามีตรงนี้เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นไฟนะครับแต่เจ้าตัวนี้ไม่มีไฟ RGB นะครับเป็นไฟสีๆเฉยๆนะแสดงว่าเอ้ยเปิดอยู่นะครับเป็นไฟสวยๆงามๆแค่นั้น นอกจากที่ว่า NVIDIA จะมีซอฟต์แวร์ของเขาแล้วนะครับทาง ASUS ก็ได้แถมซอฟต์แวร์ XSplit มาให้ด้วยให้ใช้ฟรีได้ 1 ปีนะครับขอแค่ไปลงทะเบียนในเว็บของเขาก็เพียงพอแล้วนะเพราะว่าสมัยนี้นะครับ live stream กำลังมานะครับซื้อการ์ดตัวนี้ได้โปรแกรมสตรีมมิ่งฟรีอีก 1 ปีนะฮะต่อไปเราไปดูฝั่งซอฟต์แวร์กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งวันนี้จากที่เห็นในปกคลิปนะครับผมจะมาสาธิตเทคโนโลยี RTX Voice นั่นเองนะครับเป็นระบบตัดเสียงรบกวนจากไมค์ของเรานะครับเราไปดูกันว่าเพื่อนๆที่ไมค์ชอบพายุเข้านะครับแล้วเขาใช้การ์ด RTX แบบนี้จะมีซอฟต์แวร์แล้วมีวิธีแก้พายุเข้าได้อย่างไร ตอนนี้เรามา test NVIDIA RTX Voice กันดีกว่านะครับ โดยที่ผมจะใช้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ Samson Go Mic ต่อเข้า USB ตรงๆ วางไว้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเสียงที่ท่านได้ยินอยู่เนี่ย ก็คือจากไมโครโฟนตัวนี้ ผมลองเปิด Notepad ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมลองพิมพ์คีย์บอร์ดดูนะครับ แล้วก็ลองพูดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ NVIDIA RTX Voice โดยที่ว่ายังไม่ได้เปิดเจ้าตัว RTX Voice ฟังแล้วดูงงๆ ถูกต้องไหมเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือเสียงไมค์ตรงๆนะครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดเจ้าตัว NVIDIA RTX Voice ดูนะครับ แล้วก็ลองพิมพ์ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เสียงเป็นไงบ้าง นั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็คือเปิดเทคโนโลยี NVIDIA RTX Voice แล้วนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ตัดเสียงรบกวนโดยใช้การ์ดจอ NVIDIA RTX นะครับ คีย์บอร์ดผมก็ยังพิมพ์อยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูซิว่าเสียงมันจะออกมาเป็นอย่างไรบ้าง ผมก็รู้พร้อมคุณตอนที่ผมตัดต่อวิดีโอนั่นแหละ ประมาณนี้นะฮะ ปิดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ คีย์บอร์ดมันธรรมดาไป เดี๋ยวผมไปหยิบพัดลมแป๊บหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะครับเกมเมอร์ประเทศไทยต้องไมค์พายุเข้านะฮะตอนนี้ผมเปิดพัดลมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อากาศร้อนหันมานิดนึงอ่ะแต่ท่านที่จริงก็เปิดแอร์นะฮะเสียงตอนนี้ยังไม่ได้เปิด RTX Voice นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดู เสียงจะเป็นอย่างไรบ้าง ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ตอนนี้เปิด RTX Voice แล้วนะพัดลมก็ยังเปิดอยู่ ตอนนี้เดี๋ยวลองปิดอีกทีนึงนะปิดเจ้าตัว RTX Voice ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4อ่ะ พัดลมมันธรรมดาไปนะครับ อ่ะตอนนี้นะครับ กลับมากันอีกรอบหนึ่งพร้อมกับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิด RTX Voice แล้วเปิดเครื่องดูดฝุ่นนี้ก่อน ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ทดสอบทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 เดี๋ยวผมลองเปิด RTX Voice นะครับ ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ทดสอบทดสอบ เป็นไงบ้างครับ จะน่าจะตามนั้นแหละครับ เสียงเครื่องดูดฝุ่นดังมากครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมติดตามรายการแดงปลาสวรรค์ได้ที่ facebook.com/leftheaven หรือว่าทางช่อง YouTube นี้แดงปลาสวรรค์นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ให้ด้วย ใครที่อยากจะสนับสนุนรายการรายเดือนก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้โดยการกดปุ่มจอยหรือเข้าร่วมด้านข้างปุ่ม Subscribe นั่นเองสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์ สวัสดีครับ